สวัสดีค่ะชลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนโดยประมาณ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก และก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะสำหรับท่านที่ต้องการให้มีตัวหนังสือประกอบคำบรรยาย คุณสามารถแตะที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ จะมีปุ่มนะคะ3ปุ่มที่มุมบนด้านขวาปรากฏ กดไปที่ปุ่มตรงกลางนะคะ หรือว่ามีลักษณะคล้ายกับตัว C 2 ตัว หลังจากนั้นนะคะก็จะมีตัวหนังสือประกอบคำบรรยายขึ้นมา อาจจะไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ หลังจากที่ลงคลิป รอสักประมาณ 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้วิธีนี้กับทุกคลิปทุกช่องนะคะ ที่คุณต้องการให้มีคำบรรยาย ทาง YouTube นะคะเขามีออปชันนี้บริการสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะ ซึ่งบางช่องก็อาจจะเลือกภาษาได้ด้วย คราวนี้นะคะเรากลับมาที่เรื่องของเรากันค่ะ จากภาพนะคะคุณจะเห็นว่าการให้ผลของดาวจะมีช่วงที่แตกต่างกัน แต่ที่เด่นๆนะคะที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้มีอยู่2จุด นั่นก็คือดาวอังคารนะคะที่โคจรถอยหลังกลับมาอยู่ที่ราศีมิถุน ยังมีสถานะที่เป็นสีแดง 2 ก็คือดาวศุกร์ค่ะ ที่โคจรไปกุมร่วมกับพระราหูนะคะที่ราศีมีน และองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆนะคะ ที่จะส่งผลไปถึง 13 กุมภาพันธ์โดยประมาณ เดี๋ยวจะค่อยๆขยายความในแต่ละส่วนค่ะ โดยที่จะให้ดาวอังคารนะคะเป็นพระเอกของคลิปนี้ เพราะว่าถือว่าประเดิมความแปรปรวนแรกของปีสำหรับลัคนาราศีตุลจะมีบางส่วนนะคะที่คุณได้รับอานิสงส์ที่ดีค่ะ จากความแปรปรวนของดาวอังคาร ที่ก็ถอยหลังกลับไปอยู่ในภพสุภะแค่ว่าอาจจะมีบางอย่างนะคะ บางเรื่องที่อาจจะถูกลดทอน หรือว่าให้ผลผิดเพี้ยนไปบ้าง เพราะว่าดาวยังมีสถานะที่เป็นสีแดง และก็จะมีจุดที่ต้องระวังค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรู ฉะนั้นก็จะมีทั้งด้านที่ดีนะคะ และสิ่งที่คุณยังไม่ควรประมาท ซึ่งก่อนที่จะไปตีความนะคะ แอบเหลือบไปดูดาวประจำราศีของคุณสักนิดหนึ่งค่ะ ดาวศุกร์ว่าอยู่ในจุดที่ส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน ไปอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ ความท้าทายภพอริ แต่ว่ามีความแข็งแกร่งค่ะ ได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุด ตรงนี้นะคะถือว่ามีส่วนต่อทิศทางในการตีความ ว่าจะมีบางส่วนนะคะ คุณไปหาเรื่องยากความท้าทายอะไรใหม่ๆทำกันก็ได้ เกี่ยวกับทักษะความรู้ที่คุณไม่คุ้นเคย ในช่วง 4 เดือนนะคะ ที่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ บางคนพบความสามารถพรสวรรค์ความชำนาญใหม่ๆได้ค่ะ หรือว่าอยู่ในโหมดของการต่อสู้การแข่งขัน การสอบนะคะ การทำยอด มีอริศัตรูคู่แข่งในเรื่องของการทำงานก็ได้ เกณฑ์ของการริเริ่มบุกเบิกค่ะ มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัด เป็นไปได้ทั้งที่คุณตั้งใจหาความท้าทายใหม่ๆให้กับตัวเอง หรือว่าเป็นคำสั่งนะคะ ถูกมอบหมายให้ทำ ซึ่งระหว่างทางนะคะว่าคุณจะต้องฝ่าฟันต้องไปเจอกับเรื่องราวอะไรกันบ้าง เราจะเริ่มที่ดาวอังคารค่ะ เป็นองค์ประกอบแรกนะคะ แล้วก็เป็นพระเอกของคลิปนี้ ซึ่งในภพสุภะรอบนี้นะคะ กับรอบที่แล้วจะให้ผลที่แตกต่างกันค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการตั้งหลักปรับตัว ที่บางคนคุณเพิ่งผ่านเรื่องหนักๆ เรื่องยากบางอย่างมา หรือว่ามีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะ ไปใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลจากพี่น้องภูมิลำเนา บางคนก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน ด้วยเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าการศึกษาเรียนต่อ แต่ว่าสำหรับครั้งนี้นะคะ เป็นการให้ผลในทางที่นำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าบางอย่างค่ะ แค่ว่าจะแฝงมาด้วยความกดดันเท่านั้นเอง ตรงนี้อย่าเพิ่งไปมองในทางลบเสมอไปนะคะ เป็นเรื่องปกติของดาวบาปะเคราะห์ค่ะ การที่จะได้อะไรส่วนใหญ่มันจะต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นทุ่มเทกันซะเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งอิทธิพลของดาวประจำราศีของคุณ ก็ไปอยู่ในจุดที่ต้องมีความท้าทาย ในภพสุภะนี้นะคะ เป็นตำแหน่งของความเจริญค่ะ ความเป็นมงคล ผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่มีอำนาจเหนือกว่า ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะคะ ศีลธรรมความเชื่อความศรัทธา ฉะนั้นสิ่งที่พวกคุณบากบั่นทุ่มเทกันมาอย่างเต็มที่ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนั้นนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีบางส่วนค่ะ ที่ยังไม่ได้เห็นภาพเห็นผลอะไรมากนัก หรือนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของทักษะความรู้ ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้มากมาย มาถึงจังหวะนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกันมาบางอย่างมันจะไม่เสียเปล่าค่ะ ถ้าไปผูกสัมพันธ์สร้างเครือข่ายคนรู้จัก หรือว่าไปดีลงานอะไรไว้ เดี๋ยวมันจะมีความคืบหน้าเข้ามา ทำดีก็จะมีผู้ใหญ่มองเห็นนะคะ หรือว่ามีการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ให้กัน ซึ่งดาวอังคารนะคะ เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะ ภพปัตตนินะคะ คู่ค้าคู่หุ้นส่วน คู่ครอง ลูกค้าหรือว่าคนที่จ้างงานคุณ หัวหน้าเจ้านายก็ได้ แล้วก็เพศตรงข้าม สถานะต่างๆเหล่านี้นะคะ ถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตของคุณ จะเป็นสถานะใดก็ได้ เป็นพวกเดียวกันกับคุณ หรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณก็ยังได้ ในช่วง2เดือนนี้นะคะ จะมีบางสถานะค่ะ มีส่วนที่เข้ามากระตุ้นหรือว่าช่วยผลักดันคุณในรูปแบบต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินของคุณด้วย ว่ามีทิศทางไปทางไหน หรือว่าช่วงนี้ควรลงทุนอะไรไหม ก็จะดูที่ดาวอังคารแล้วก็ดาวอาทิตย์ควบคู่กันนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับการเงินการทำมาหาได้ แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ซึ่งคุณจะเห็นนะคะว่าดาวสองดวงนี้อยู่ในสถานะที่แตกต่างกันค่ะ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ไม่เคยที่จะมีปัญหาในเรื่องของการโคจรอยู่แล้วค่ะ นี่คือข้อได้เปรียบของพวกคุณอย่างหนึ่ง ซึ่งลักษณะอย่างหนึ่งของดาวอาทิตย์นะคะ เวลาให้อานิสงส์ที่ดีก็มักที่จะเป็นลาภผลที่ไม่ธรรมดา ในบรรดาพวกคุณนะคะให้ทราบไว้เลยค่ะว่าในช่วงชีวิตใดช่วงชีวิตหนึ่งนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ได้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตกัน ขึ้นอยู่กับว่านะคะจะเข้ามาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองบางคนได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานบางคนได้เงินประกันค่าสินไหมทดแทนหรือว่าเป็นเรื่องของมรดกพินัยกรรม นี่เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพเห็นอานุภาพของดาวอาทิตย์ซึ่งราศีตุลนะคะหรือว่าลัคนาตุลบางส่วนนะคะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการเงินหรอกค่ะแต่ว่าอาจจะไปมีปัญหาในเรื่องของการใช้ชีวิตแทน ซึ่งถ้าพูดถึงผลในปัจจุบันนี้ก่อนนะคะจะมีทั้งสิ่งที่คุณขับเคลื่อนได้ค่ะและสิ่งที่จะเข้ามาเบียดเบียนทรัพย์ของคุณได้ในเวลาเดียวกันเพราะว่าดาวอังคารนะคะยังคงเป็นสีแดงแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดด้วยล่ะค่ะว่าดาวอังคารหรือว่าดาวอาทิตย์ใครส่งเสริมมากน้อยกว่ากันคุณต้องลองจับสังเกตตัวเองด้วยนี่คืออิทธิพลที่ติดตัวดาวอังคารมาส่วนหนึ่งค่ะอีกทั้งนะคะข่าวสารความคืบหน้าต่างๆค่ะถ้ามีการติดตามถามไถ่ไปก่อนหน้านี้น่าที่จะมีความคืบหน้าเข้ามา และอะไรที่คุณดึงจังหวะหรือว่ารอโอกาสอยู่นะคะจากช่วงก่อนหน้ามีความเป็นไปได้ที่มันจะผลักดันทำให้มีความคืบหน้าได้ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะกับบางคนก็จะมีในส่วนที่จะต้องแก้ปัญหาควบคู่ไปด้วยการสะสางสิ่งที่ค้างค้างนะคะยังมีความวิตกกังวลบางอย่างที่ติดตามมา การขับเคลื่อนมีแน่นอนค่ะแต่ว่าอาจจะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ละคนคุณต้องใจเย็นๆเพราะถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมค่ะซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลมถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน ทิศทางของการเงินนะคะอย่างน้อยก็น่าที่จะมีความคล่องตัวมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ หรือว่ามีรายได้เท่าเดิมแต่ว่าคุณก็อาจจะมีการวางแผนที่รัดกุมมากขึ้นใช้เฉพาะในสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่าเกณฑ์ของการที่จะมีจุดรั่วไหลจะอยู่ที่เรื่องในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และก็มีข้อยกเว้นอยู่ว่าเฉพาะครอบครัวไหนนะคะที่คุณยังมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์มรดกพินัยกรรมหรือว่าเรื่องของศีลธรรมในครอบครัวที่อาจจะมีคดีความด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าช่วงที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะภพมรณะจะมีบางส่วนที่เรื่องของความถูกต้องศีลธรรมถูกลดทอนลงไป ตรงนี้ก็อาจจะยังเป็นปัญหายืดเยื้อได้อยู่ มันมีหลายเหตุปัจจัยนะคะกลับมาที่ภพสุภะของเรากันก่อน ด้านที่ดีนะคะก็คือตรงนี้จะเด่นที่เกี่ยวกับลาภผลจากแดนไกลค่ะต่างถิ่นต่างแดนการเดินทางไกลเครือข่ายสังคมคนรู้จัก จะเป็นตัวเชื่อมโยงส่วนหนึ่งก็ได้นะคะสิ่งที่คุณไปผูกมิตรผูกสัมพันธ์ไว้ จะเข้ามาในรูปของการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ให้กันในรูปแบบต่างๆ หรือว่านะคะ บางอย่างคุณทำดีก็จะมีคนมองเห็น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณปูรากฐานกันมาทั้งสิ้นค่ะทำการค้าการขายนะคะ พยายามให้อยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวไว้ค่ะ อย่างน้อยมันก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป บางคนมีโอกาสที่จะได้คู่ค้าคู่สัญญาเป็นบริษัทต่างชาติ หรือว่าเจอคนถูกใจนะคะ เป็นรักทางไกล คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาไปได้เลย ตรงนี้ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วยนะคะ ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ต่างชาติด้วยหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าจะให้ผลเหมือนกันทุกคน บางคนสงสัยนะคะว่าทำไมรักทางไกลหรือว่าการมีระยะห่างให้กันเนี่ย มันดูส่งเสริมกว่าการใช้ชีวิตคู่รูปแบบปกติทั่วไป ต้องขอบอกก่อนนะคะว่า แต่ละคู่จะไม่เหมือนกัน บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันต้องใช้สิ่งที่เป็นการแก้เคล็ดแก้ทางด้วยค่ะ ถึงจะประคับประคองชีวิตคู่ได้ไปตลอดรอดฝั่ง แค่ว่าหลักเกณฑ์ง่ายๆบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้เท่าทัน คุณสามารถเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ค่ะ เบื้องต้น มันช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้ เช่นนะคะ บางคนเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนสภาพแวดล้อมค่ะ แล้วทำให้เรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายดีขึ้น หรือบางคนคุณต้องเดินทางนะคะ จะมีลาภผลดีกว่าการทำอะไรที่อยู่ติดที่ นี่คือเทคนิคที่ชาวลัคนาราศีตุลคุณนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้ และถ้าคุณสังเกตให้ดีนะคะ จะเห็นว่าตำแหน่งของดาวพุธนะคะ คือสุภะแล้วก็วินาศ มีทั้งดาวอังคารแล้วก็พระเกตค่ะ เข้าไปกระตุ้น โดยเฉพาะพระเกตนะคะ นี่เป็นตำแหน่งของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ การทำอะไรที่ไม่ออกหน้าออกตา ยังคงสื่อถึงต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็การเดินทางไกล รวมไปถึงนะคะ ความรู้สึกสันโดษแล้วก็เคว้งคว้างค่ะ ทำให้มีความเชื่อมโยงไปที่ภพพันธุนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวที่ดาวพุธเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งของอู่ข้าวอู่น้ำ หลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ กงสีในครอบครัว สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ ปรับอารมณ์ความรู้สึกให้เป็นพลังบวกเข้าไว้ค่ะ ดูแล้วจะมีบางส่วนนะคะ กับเรื่องในบ้าน ยังมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกลำบากใจกันพอสมควร และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่มีผลกับดาวอังคาร คือตำแหน่งนี้นะคะ จะได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูค่ะ อังคารกับเสาร์นะคะ 3 กับ 7 ดาวสองดวงนี้มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่าย เราจะให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ 50% ละกันค่ะ ยกเว้นว่าใครนะคะ ถ้าคุณทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเอง และมีดาวอาทิตย์นะคะ ที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความระมัดระวังให้มันสูงขึ้น เพราะว่าอาทิตย์กับอังคารเขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมีจุดเสียบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัว เรื่องเด่นๆเรื่องเดียวเลยค่ะ ไปเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ คือเรื่องของผลประโยชน์กงสีในครอบครัว มรดกพินัยกรรม ตรงนี้มีความยุ่งยากยืดเยื้อแน่นอนนะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยึดหลักของความถูกต้องความยุติธรรม จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นผู้ที่ถูกเอาเปรียบหรือว่าเสียประโยชน์ อีกทั้งองศานี้ของดาวนะคะ ส่งผลโดยตรงถึงคุณค่ะ บางคนคุณอาจจะต้องอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งของผู้อื่นไปโดยปริยาย ได้รับผลกระทบนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ซึ่งดาวอังคารนะคะทำให้เรานึกถึงความเป็นเดจาวูค่ะ คือภาพเก่าหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างในอดีตนะคะ มันย้อนกลับมาส่งผลใหม่อีกครั้ง เหตุการณ์แรกก็คือวันที่ดาวอังคารย้ายค่ะ วันที่ 25 มกราคม ใกล้เคียงนะคะกับผู้นำประเทศมหาอำนาจคนที่ 47 เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นผู้ที่เคยมีบทบาทในตำแหน่งนี้มาแล้ว เหตุการณ์นี้นะคะจะมาพร้อมกับผลกระทบหลายๆอย่างที่มีผลไปทั่วโลก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เตรียมความพร้อมนะคะกับสภาพเศรษฐกิจที่จะมีความผันผวนในรอบนี้ให้ดี กลับมาที่เรื่องใกล้ตัวของเรากันค่ะ จากที่ดาวนะคะเข้าไปกระตุ้นอยู่ในราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำ วาระที่เกี่ยวกับทางน้ำนะคะที่เกิดขึ้นในบางจังหวัดทางภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้ช่วงปลายปี 67 จะสงบลงเป็นการชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้ไป2เดือน ดาวเข้ามากระตุ้นอยู่ในธาตุลม ส่งกำลังถึงดาวเสาร์คู่ศัตรู วาระที่จะเกิดปัญหาทางสภาพอากาศจะมาแทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน เรื่องของฝุ่น ลมพายุ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นทางระบบทางเดินหายใจจะกลับมาเริ่มสร้างปัญหาใหม่ในระลอกนี้ หรือว่าการเดินทางทางอากาศก็ต้องระวังเรื่องของความปลอดภัย ตรงนี้นะคะเป็นภาพรวมที่มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบค่ะ โดยที่มีลมเป็นสาเหตุ ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ดาวเคยทำองศานี้มาก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดก็คือทั้งปี 67 แล้วก็ปี 66 มันเหมือนเดจาวูค่ะ ที่บางเหตุการณ์ในอดีตจะกลับมาส่งผลกระทบซ้ำ เราจึงยกให้ดาวอังคารนะคะ เป็นความแปรปรวนแรกของปี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ องค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆ มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ฉะนั้นเหตุการณ์มันจะไม่ซ้ำรอยสักทีเดียว แค่ว่ารูปแบบบางอย่างนะคะ จะทำให้เรานึกถึงบางเหตุการณ์ที่เคยเกิดหรือว่าส่งผลมาก่อนหน้านี้ แต่สำหรับดาวอังคารนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆค่ะ ประมาณ 2 เดือน ตรงนี้มองว่าเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หรือว่าสัญญาณเตือนบางอย่าง จุดพลิกผันนะคะ ที่น่าจับตามองจะอยู่ที่เดือนพฤษภาคมค่ะ ที่ดาวใหญ่จะย้ายพร้อมกันถึง 3 ดวง และช่วงปลายปีนะคะ ที่ดาวจะโคจรวิปริตกัน ที่สำคัญส่งผลกับธาตุลมทั้งสิ้น นี่เป็นจุดที่เรายังไม่ควรประมาทกัน ไปต่อกันที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในภพพันธุกันบ้างค่ะ เราจะดึงจุดเด่นๆของดาวพุธมาพูดให้ฟังนะคะ เพราะว่าเขายังอยู่ในช่วงของการโคจรเร็ว ส่งผลในตำแหน่งไหนก็จะอยู่แค่ช่วงสั้นๆค่ะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ เขาน่าจะทำให้คุณได้เห็นธาตุแท้ของคนรอบข้างบางสถานะได้มากขึ้น จะพูดถึงด้านมืดของดาวพุธให้ฟังค่ะ ถึงแม้ว่านะคะในตำแหน่งนี้เขาจะมีความแข็งแกร่งก็ตาม ก็จะมีบางแง่มุมค่ะ ที่ส่งเสริมกันในด้านมืดนะคะ เช่นทำให้คุณรับรู้คนที่ทำอะไรอยู่ลับหลัง คนที่ไม่จริงใจ ซึ่งเป็นการดีนะคะ ที่ทำให้คุณหลบหลีกหรือว่ารับรู้ได้ หรือว่าอาจจะมีเหตุที่คุณจะต้องห่างเหินกันไปโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ส่งเสริมนะคะ ตรงนี้เรามองว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะเวลาที่ดาวพุธของคุณไปปรากฏอยู่ในตำแหน่งใดนะคะ เขาก็จะเอาความเป็นด้านมืดของเขาติดตัวไปด้วยเสมอ จะแสดงผลในรูปแบบต่างๆค่ะ ด้านมืดไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องเสียหายเสมอไปนะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของอสังหาริมทรัพย์ ความรู้ประสบการณ์ที่คุณซุ่มสะสมฝึกฝนกันมา เราถือว่าเป็นสมบัติชนิดหนึ่งที่มีติดตัวกัน ตอนนี้นะคะก็น่าที่จะนำมาสร้างหรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพียงไอเดียความคิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าดาวอยู่ในตำแหน่งนี้แค่ชั่วคราว อาจจะเข้ามาจุดประกายอะไรบางอย่าง เน้นนะคะว่าเป็นเรื่องเฉพาะทาง หรือว่าเป็นอาชีพเฉพาะความสามารถพิเศษ รูปแบบใดก็ได้ค่ะ ที่คุณมีการฝึกฝนซุ่มทำมาก่อนหน้านี้ หรือนะคะบางคนอาจจะอยู่ห่างจากครอบครัวไปนาน จังหวะนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลับบ้านมาเยี่ยมครอบครัวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่ควรประมาทนะคะก็คือเรื่องของการคบคนค่ะ ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ สำหรับดาวอาทิตย์นะคะจะมีผลถึง 13 กุมภาพันธ์ เป็นตัวแทนที่มาจากภพลาภะนะคะ ในตำแหน่งนี้เรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวสำหรับดาวอาทิตย์นะคะอาจจะไม่ถึงขั้นเรียกว่าคล่องตัวนัก ฉะนั้นการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับลาภผล เน้นทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องไว้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ น่าที่จะมีบางส่วนนะคะที่คุณได้จัดบ้านกิจการร้านค้าทำให้มันสะอาดดูดีขึ้น ตรงนี้มองว่านะคะมากกว่าเป็นการปัดกวาดเช็ดถูทั่วไปนะคะ การตกแต่งทำนุบำรุงสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งตรงนี้ดีนะคะเราแนะนำอย่างน้อยก็เอาเรื่องของฤกษ์เอาชัยความเป็นสิริมงคลเข้าบ้านกันก่อนเลย หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของการต่อยอด เกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากหลักทรัพย์ที่คุณมีนะคะ หรือบางคนได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นค่ะ จะเป็นหลักสูตรระยะสั้นๆก็ได้ เพราะว่ามีความสอดคล้องกับการกุมร่วมกันกับดาวพุธนะคะ ที่อาจจะมีการซุ่มทำบางอย่าง ตรงนี้เป็นการเพิ่มพูนมูลค่าให้กับตัวเองด้วยรูปแบบหนึ่ง อีกทั้งนะคะ เพื่อนบางคนก็อาจจะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรกับคุณบางอย่างค่ะ เรื่องของญาติพี่น้องคนในครอบครัวนี้นะคะ ต้องยอมรับค่ะว่ามีทั้งที่ส่งเสริมแล้วก็บั่นทอน ตำแหน่งนี้เราให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีแล้วกันนะคะ จะมีบางส่วนที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันในกลุ่มญาติพี่น้องค่ะ ใครที่มีแผนนะคะที่จะย้ายถิ่นฐานมีโอกาสที่มันจะราบรื่นค่ะทั้งเรื่องของเอกสารการขออนุมัติต่างๆเหมาะนะคะที่จะผลักดันทำในช่วงนี้โดยรวมนะคะของดาวอาทิตย์เขาเข้ามาช่วยเสริมในด้านที่ดีค่ะในด้านที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ความเป็นอยู่ส่วนที่คุณจะพอใจหรือไม่มากน้อยเพียงใดนี่อีกเรื่องหนึ่งนะคะอย่างน้อยเขามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาไม่ทำให้รุกรามบานปลาย คุณเห็นตำแหน่งต่อไปไหมคะที่ดาวพุธแล้วก็ดาวอาทิตย์เขาจะย้ายเข้าไป นั่นแหละค่ะภพปุตตะ เข้าไปกระตุ้นที่เกี่ยวกับการบุกเบิกริเริ่มนะคะประสบการณ์ใหม่ๆการเดินทางกันอีกแล้ว เรื่องของเทคโนโลยีค่ะความทันสมัยในรูปแบบต่างๆและคนที่อายุน้อยกว่าใครที่มีเรื่องของไอเดียความคิดนะคะก็น่าที่จะมีโอกาสได้เริ่มบางอย่างหลังจากนี้ ซึ่งในด้านที่คุณยังไม่ควรประมาทก็ยังมีค่ะ นี่เป็นการเตือนล่วงหน้านะคะเพราะว่ามีความต่อเนื่องกับสิ่งที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องรับมือกับดาวคู่ศัตรูเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะดาวอาทิตย์นะคะเป็นอีกหนึ่งดาวที่มีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับดาวอังคารค่ะ ฉะนั้นระวังเรื่องของผลประโยชน์นะคะที่ทำร่วมกับผู้อื่นทุกรูปแบบทุกสถานะ ถ้าจะมีการเริ่มอะไรใหม่คุณทำได้นะคะแค่อย่าประมาทมันมีเกณฑ์ของการขัดแย้งด้วยเรื่องของผลประโยชน์อยู่ และเราจะปิดท้ายกันที่ดาวศุกร์ค่ะ ดาวประจำราศีของคุณนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้ร่วม4เดือนแต่ว่าเราจะตีความให้สอดคล้องหรือว่าให้ผลร่วมกับดาวดวงอื่นก่อนในปัจจุบัน ในตำแหน่งนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวเองได้มาตรฐานที่เรียกว่ามหาอุด เรื่องของธาตุสภาพแวดล้อมรอบตัวก็ถือว่าส่งเสริมค่ะ แล้วก็เป็นการกุมร่วมกับพระราหูด้วยซึ่งน่าจะเป็นตัวป่วนหรือว่าเป็นตัวสร้างสีสันให้กับชีวิตคุณได้ไม่น้อยนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงรวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาค่ะ โดยภาพรวมสำหรับดาวดวงนี้นะคะเราให้น้ำหนักไปในด้านที่ดีมากกว่าเสียค่ะแค่ว่าบางอย่างบางเรื่องแล้วก็กับคนบางคนคุณยังคงต้องใช้ความรอบคอบให้มากนะคะเพราะอีกด้านหนึ่งของดาวศุกร์นะคะนอกจากจะเป็นดาวประจำราศีของคุณแล้วยังเป็นตัวแทนที่มาจากภพมรณะที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความพลิกผันการเดินทางไกลแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บจากที่เราเกริ่นไปในช่วงแรกนะคะเมื่อดาวประจำราศีของคุณอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคความท้าทายตรงนี้มองได้ทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาสะสางสิ่งที่ค้างค้างค่ะมิเช่นนั้นเรื่องอาจจะลุกลามบานปลายได้เราก็จะขยายความให้คุณเห็นทั้งสองด้าน ดาวประจำราศีนะคะความแข็งแกร่งฉะนั้นเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับผู้คนคุณน่าจะทำได้ดีค่ะเพราะว่าในตำแหน่งนี้นะคะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นดาวของความถูกต้องความยุติธรรม ไม่ว่าดาวผู้มาเยือนจะเป็นใครก็ตามค่ะ ทุกการขับเคลื่อนจะส่งผลดีกับสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้น เพราะว่าถ้าใครนะคะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นที่เป็นไปในทางลบ จะหวังที่จะได้ลาภผลจากตำแหน่งนี้ได้ยาก พูดง่ายๆก็คือโชคก็จะไม่เข้าข้างคุณนั่นเองค่ะ คุณเลือกได้นะคะ เริ่มจากนะคะตั้งหลักตรงนี้กันก่อนเลย แน่นอนนะคะว่าจะมีความกล้าได้กล้าเสียกับการทำเรื่องยากการแก้ปัญหา หรือบางคนนะคะคุณอาจจะเห็นว่าการทำอะไรรูปแบบเดิมๆมันจะไปต่อได้ยากค่ะ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนบางอย่างไปโดยปริยายทำด้วยตัวเองไปเลย ซึ่งหลักเกณฑ์นี้สามารถใช้ได้กับทุกเรื่อง แล้วก็เตือนให้ระวังเรื่องของการคบคน หรือว่าต้องทำเรื่องยากบางอย่างก่อนจึงจะมีลาภผลตามมา จังหวะนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปที่คุณคุ้นเคยค่ะ มันจะมีบรรยากาศของการต่อสู้การแข่งขัน การเอาชนะในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปชี้เฉพาะเจาะจงเรื่องให้ตรงกับทุกคนได้นะคะ อยู่ที่ว่าคุณพาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร การที่จะได้อะไรจากภพอรินี้ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ แล้วก็จะมีบางส่วนนะคะที่เป็นปัญหาจริงๆที่คุณจะต้องไปสะสางคลี่คลาย อะไรที่มีความยืดเยื้อมานาน ก็น่าที่จะมีหลายอย่างนะคะที่จะถูกจัดการในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ สอดคล้องนะคะกับดาวใหญ่ที่เขากำลังจะย้ายกันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ดูแล้วทิศทางที่สดใสก็มีรออยู่ค่ะ แค่ต้องอดทนกับช่วงเวลานี้ให้มาก สิ่งที่เราสัมผัสได้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของพวกคุณมากกว่า ที่แฝงไปด้วยความกดดัน หรือไม่สุขภาพร่างกายก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเป็นการหักโหมในช่วงก่อนหน้านี้สะสมกันมาค่ะ หรือว่ามีเรื่องที่ต้องคิดกัน อาศัยจังหวะที่ดาวประจำราศีมีความแข็งแกร่งนะคะ ฝ่าฟันเรื่องยากๆต่างๆไปให้ได้ แล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องความยุติธรรม นี่จึงจะเป็นเกราะป้องกันของจริงสำหรับพวกคุณนะคะสำหรับคนที่มีปัญหา แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนัก ก็น่าที่จะหมกมุ่นอยู่กับความท้าทายเรื่องยากค่ะ เพื่ออนาคตของตัวเองที่เราบอกไปนะคะ เพราะว่าไม่มีใครแล้วค่ะที่จะรับผิดชอบชีวิตเราได้ดีที่สุดเท่ากับเรารับผิดชอบชีวิตตัวเราเอง เพราะถ้าไล่เลียงทั้งหมดที่ตีความมานะคะ คุณมีการขับเคลื่อนที่เกี่ยวกับผู้คนในรูปแบบต่างๆค่ะ มีช่องทางโอกาสที่จะทำให้เกิดได้ทั้งความเจริญก้าวหน้า แล้วก็ต้องรับมือกับคนบางสถานะ มองได้ทั้งด้านที่ดีและเสีย เราอาจจะชี้แนะได้เพียงบางส่วนนะคะ คุณลองเอาหลักเกณฑ์ไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดูค่ะ ว่ามีส่วนไหนพอที่จะนำไปเป็นแนวทางได้บ้าง และอีกทั้งความเป็นพระราหูนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวป่วนของคุณค่ะ ที่ส่งผลมาพักใหญ่แล้ว ใครที่รู้เท่าทันนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าไม่เท่าไหร่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มบุกเบิกอะไรใหม่ๆ มันก็จะมักมีอุปสรรคเข้ามาในรูปแบบต่างๆนะคะ ท้าทายความสามารถของคุณ การลงทุนที่ดีที่สุดนะคะในช่วงนี้ก็คือการลงทุนกับตัวเองนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าใครไปทำอะไรที่เกินตัวในช่วงก่อนหน้า คุณจะรับรู้ได้ถึงความยุ่งยากต่างๆที่จะเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรม จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจน และที่จะเตือนล่วงหน้ากันอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือดาวศุกร์นะคะใช่ว่าจะมีสถานะที่เป็นปกติตลอดที่อยู่ในตำแหน่งนี้ อย่าเพิ่งประมาทกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีช่วงที่ดาวโคจรวิปริตค่ะ ที่สำคัญเป็นดาวประจำราศีของคุณด้วย เรายังไม่อยากให้คุณประมาท โดยเฉพาะการทำอะไรร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับลัคนาราศีตุลนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากค่ะ คุณรับมือกับดาวใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่เสียมาใกล้ที่จะถึงวาระที่เขาจะย้ายกันแล้ว เดี๋ยวจะได้พักหายใจหายคอกันได้บ้าง ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ น่าที่จะมีภูมิต้านทานในชีวิตกันไม่น้อยแล้วล่ะค่ะ เอาทุกประสบการณ์แล้วก็บทเรียนต่างๆมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ดูแลรักษากายและใจของตัวเองให้ดีค่ะ และที่สำคัญก็อย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในเรื่องที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ และสิ่งที่เรามักจะพูดกันเสมอก็คือ มองหาโอกาสให้ได้ในทุกวิกฤตที่คุณเจอ แล้วก็อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ โดยเฉพาะในด้านที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณเลย บางอย่างบางเรื่องจำเป็นต้องฝืนก็ต้องฝืนนะคะ และทุกความหมายที่เราตีความไปในทางลบ ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้ค่ะ เพราะว่านี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบตายตัวนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคนด้วย และข้อคิดสำหรับคลิปนี้นะคะ การดำเนินชีวิตของคนเราก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถบนสภาพถนนแห่งความเป็นจริงค่ะ เราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้เท่ากันตลอดทั้งเส้นทาง จะด้วยสภาพถนนหรือว่าความคับคั่งนะคะของการจราจรที่ทุกคนมีแต่ความเร่งรีบทำให้บางช่วงนะคะเราก็ไปได้แบบชะลอตัวค่ะ ตามๆกันไป บางช่วงก็อาจจะกลับมาเร่งเครื่องได้ใหม่ หรือว่ามีจังหวะที่ต้องติดไฟแดงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ซึ่งไม่ต่างอะไรนะคะกับการขับเคลื่อนชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริง คนที่รู้จักจังหวะชีวิตนะคะ ช่วงไหนควรที่จะเร่ง ช่วงไหนควรที่จะผ่อน จึงจะไม่ค่อยเปลืองแรงค่ะ หรือว่ามีปัญหาในชีวิตสักเท่าไหร่ อีกทั้งคนเรานะคะก็มีความเป็นผู้เสพแล้วก็ผู้สร้างอยู่ในตัวเองกันทุกคน ช่วงไหนนะคะที่โชคชะตายังไม่เป็นใจ ก็จงเป็นผู้เสพที่ดีค่ะ เสพข้อมูล เสพความรู้ ฟูมฟักฝึกฝนเก็บตัวไปนะคะ ไม่ใช่จังหวะที่จะไปลงสนามแข่งขัน และพอที่ช่วงไหนโชคชะตาเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง ก็จงเป็นผู้สร้างที่ดีค่ะ เอาสิ่งที่ฟูมฟักฝึกฝนมา สร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับตัวเอง บางคนนะคะเราเข้าใจว่าทำไมทำมัวแต่รอโชคชะตาแล้วเมื่อไหร่จะได้ลืมตาอ้าปาก ซึ่งตรงนี้เราเห็นด้วยค่ะ แค่จะเพิ่มเติมให้คุณรู้จักจังหวะชีวิตของตัวเอง เพื่อที่ว่านะคะบางอย่างบางเรื่องอย่าไปกดดันตัวเองมากนัก ถ้าตอนนั้นชีวิตของคุณยังติดไฟแดง ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราน่าที่จะมีประสบการณ์การฝ่าไฟแดงกันเกือบทุกคน จะด้วยความเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามค่ะ ผลที่เป็นก็อย่างที่เราเห็นกันอยู่ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือว่ายังมีบุญเก่าช่วย ส่วนที่เป็นอุบัติเหตุก็เยอะค่ะ บางทีไม่ได้เดือดร้อนแค่ตัวเองนะคะ ทำให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย ตรงนี้นะคะ เราแค่อยากจะสื่อให้คุณเห็นภาพว่า การรู้จักจังหวะชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เราไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดหายใจ แค่กลับมารู้ลมหายใจของตัวเองกันค่ะ หายใจลึกๆ สูดอากาศให้เต็มปอดกันบ้าง จังหวะไหนควรเป็นผู้เสพ จังหวะไหนควรเป็นผู้สร้าง จังหวะไหนควรจัดเต็มหรือว่าควรผ่อนแรง และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของพวกคุณมีคุณค่าในทุกวินาทีค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ และก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ